ขอมือละขาบอะไรก็เหรอวะ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
หาพื้นเลย
เดี๋ยวว่าเอาวางวางวางข้างล่างนั่นแหละ
เก็บขยะลงก่อน
พอเขาตื่นมาเขากิน
เก็บขยะ
ถ้าเขาไม่เห็นเขาจะไม่ได้กินมันจะไม่ชวนอยาก
ไหนเป็นขยะก็เก็บลงค่ะ นี่ นี่ยังมาบัดนี้แตน
แม่
ไปเบิ่งดู
แม่
แม่ แม่ นะ แม่ดิลูกอ่ะ
เอาแสก่อนเอาแสก่อนเอาแสก่อน
พลอยเพชรว่าแม่
อาจารย์
จ๋า เพชรพลอยทำอะไร
ทำก่อน
ทำกวดอะไรมันสกปรกบ้านน่ะ เลย
แสก่อนเอาแสก่อน
ป้า
หยุดเลย
ทุกคนด้วย
หยุดเลยเดี๋ยวนี้
คอย
พลอยทำไมเป็นคนอย่างนั้น
ไปคุณคุณนั่น
อ่าทำไมไม่
ออกไปแล้วจะกินไปเลย
เออทำไมถึงสกจัง
ผมจะบอย
เออป่องแตกเลยไม่กลัวเหรอ อ่าแน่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 ยังรูปอีก
แสก่อนมั้งกูแสตีก่อนมั้ง
บัดนี้รูปรูปจังสี่แล้วบัดนี้เป็นลาบรูปหนายน้องเพชรเมื่อ
ไปตานี่นี่เนี่ย
ไม่น่ารักเหมือนน้องเพชรเลย no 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 นะ no นะโซฟานะ อย่านะคะอืม
โซฟาเช็ดไม่ออกนะคะ แต่มันเอาอีหยังไม่เหลือไม่หรอก มันเป็นลิดค้าได้แบบมันลิด
เสียตาไงจ้า
ของเขาอ่ะ และอันนี้มันเป็นไม่มีมันไม่มีอะไรมันมีอันตรายกับเด็กมันได้อยู่
มามา เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้สุดมาไม่สมแซ่บครับ นี่ผักกระหักคอหักคอไอ้เทงเต้นยังไงนะ เต้นยังไงคำเพชร หักคอหักคอไอ้เทงหักคอ ไว้
เล่นของ
หนูจะนอนอีกรอบนึง แม่ยังไม่ตื่นเลย
เนี่ยจะฝันว่าจะไป
อืม
เอ้า
ก็จะเป็นอย่างครับผม